ทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
โอเคครับก็ขออนุญาตเล่าเหตุการณ์ให้ฟังที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
เมื่อ ปีที่แล้วประมาณต้นต้นปี
อืม
ก็มีอาการ ท้องผูกท้องเสียสลับกันไปแต่ว่าเป็นไม่มากเท่าไหร่
กี่วัน
ก็เป็นสักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทานยาอะไรมากมายก็เห็นว่าเป็นไม่มาก
ครับ
ก็เลยไม่ได้สงสัยและไม่ได้เอะใจหรือก็เลยไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย
อืม
หลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยประมาณสัก ห้าหก เดือนผ่านไป
ครับ
บ่ายวันหนึ่งของเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วเนี่ยนะของปีห้าหกเนี่ย ก็ทำงานอยู่ปกติ มีความรู้สึกมันปวดมากที่บริเวณท้องด้านซ้าย
อืม
ปวดเหมือนกับมีอะไรมาบีบบีบลำไส้
อือหือ
ทนทำงานอยู่ทั้งเลิกงานห้าโมงเย็นแล้วขับรถกลับบ้าน พอถึงบ้านเสร็จปุ๊บ
ปวดปวดนี่ไม่ใช่ปวดแบบหิวข้าวไม่ใช่ปวดกระเพาะไม่ได้ปวดจุกเสียด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ปวด ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นปวดมากแบบที่เราไม่เคยปวดมาก่อนในชีวิต
อืม
ก็พอมาถึงบ้านเสร็จก็ทั้งคืนปวดทั้งคืนเลยเอาไม่อยู่ทานยานู่นนี่นั่นก็ไม่หาย
อ่าฮะ
ปวดจนแทบจะเป็นลมนะฮะ
ครับ
ซึ่ง
มีไข้ด้วยไหมฮะ
ก็ ไม่มีไข้ครับ
ไม่มีไข้นะฮะ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะเป็นมากถึงขนาดนั้น นอนไม่หลับเลยทั้งคืนจนกระทั่งเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ย ภรรยากับลูกชายก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ครับ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บคุณหมอก็ทำการตรวจอาการเบื้องต้นเสร็จปุ๊บก็บอกว่า ต้องแอดมิดเลย และเพื่อทำการตรวจขั้นตอนต่อไปโดยละเอียด
อืม
ที่หลังจากการตรวจเนี่ยก็มีทั้งทั้งเอ็กซเรย์ทั้งอุลตราซาวด์ทั้งซีทีสแกน
อ่าฮะ ครับ
จนกระทั่งเข้าส่องกล้องเข้าไปทางทางทวารหนักเราเนี่ยนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วคุณหมอก็ให้รอ ให้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรอฟังผล
ครับ
ทีนี้ อีกสองวันถัดมาคุณหมอก็มาส่งข่าว ไอ้เราก็ดีใจว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้อย่างน้อยเราคงได้กลับบ้านแล้วล่ะ
แต่
แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาส่งผลส่งข่าวให้ทราบเนี่ยนะฮะ บอกว่าคุณนุสิทธิ์คุณต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ เพราะว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่สาม
โอ้
ข้างซ้าย ยาวเก้าเซน นะก็รอผ่าตัดต่อ
ครับ
ที่นี้มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะทางผมเองก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้านายผมมาอย่างสูงเป็นทั้ง เอ็ม ดี เป็นทั้งเจ้านายเป็นทั้ง เจ้านายในดวงใจเนี่ยนะ
อืม
ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์โบนัสอินดัสทรีจำกัดเนี่ยนะวันนี้ก็มาด้วยครับมาให้เป็นกำลังใจอยู่
ครับ อ๋อนะฮะ
นะ คุณรักเกียรติชยาภัมครับ
บอสนะฮะ
บอส ก็ในขณะที่ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ท่านก็ประมาณวันที่สิบห้าของเดือนกรกฎาคมสิบห้า สิบหกประมาณนี้นะฮะ
ครับ
ก็หิ้วกระเป๋าไปหนึ่งกระเป๋า ในนั้นก็จะมีน้ำมังคุด แล้วก็เป็น บิมเขียว
แคปซูล อ๋อ
ท่านก็อธิบายความอย่างโอ้โหแบบเชื่อมั่นมากนะฮะ ผมก็ในใจก็ไม่เชื่อเพราะปกติแล้วเนี่ยท่านจะไปเชิงทางด้านของวิศวกรรมเป็นส่วนใหญ่เชิงเทคโนโลยีเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าจะ
อืม
มาเสาะแสวงหาสิ่งใดๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
เออ
ก็อ่ะก็ฟังไปท่านก็บอกว่าต้องทานอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยผมก็ท่านเป็นคนตัดซอง บิม
น้ำมังคุด
น้ำมังคุดให้ทานหนึ่งแก้วตอนเช้านะครับ
อืม
เป็นคนรินให้บีบรีดจนถึงหยดสุดท้ายเลยเนี่ยนะ
อ่า
ให้ทานจนหมดแก้วตอนเช้าแล้วก็ทานไปฮะ เสร็จแล้วก็ให้คำแนะนำต่อว่าแบบ
แคปซูล
แคปซูลสีเขียวเนี่ยเที่ยงสามเม็ดเย็นสามเม็ดก่อนนอนสามเม็ด ผมก็ปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำให้เป็นอย่างดีเนี่ยนะ มีความรู้สึกว่า ปกติในเวลาที่นอนเนี่ยมันจะปวด บางทีกลางคืนปวดมากจนกระทั่งต้องให้ภรรยาให้ลูกชายไปบอกพยาบาลต้องมาช่วยดูให้หน่อยต้องมาเพิ่มยาแก้ปวดอะไรให้ประมาณนั้น
อันนี้คือระหว่างที่รอคิวผ่าตัด
ระหว่างที่รอคิวผ่าตัดใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผิดสังเกตอีกอันนึงก็คือว่าการขับถ่ายมันดีขึ้น แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะซองที่ห้าไปแล้วเนี่ยถุงที่ห้าไปแล้วเนี่ย
อืม
ตอนที่เราถ่ายอุจจาระตอนปกติเนี่ยนะ
ครับ
ก็สังเกตดูว่ามันมีคล้ายๆกับมีสิ่งที่มันปลอมปนออกมาซึ่งไม่ใช่เป็นอุจจาระเราปกติมันเป็นคล้ายๆเป็นเศษเหมือนกับเป็นเป็นก้อนเนื้อขาวๆออกมาซึ่งผมเองก็สงสัยว่า ปกติเนี่ยเราอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปทานอาหารอะไรพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรก็ไม่ได้ทานก็ทานแต่อาหารที่โรงพยาบาลแล้วก็
ครับ
จะเป็นอาหารอ่อนๆธรรมดาเนี่ยนะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นสงสัยว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่ซึ่งมันไม่ใช่อุจจาระแต่ว่ามันเป็นน่าจะเป็นเศษเนื้อหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ได้เก็บความสงสัยนั้นไว้
อืม
ผมก็สังเกตมามันมีอาการนี้มาประมาณ สามสี่ วันก็หายไปแล้วก็หยุดไป
ครับ
แล้วผมก็ทานไปเรื่อยๆพอเข้าห้องผ่าตัดเสร็จใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมง แล้วก็ไปพักในห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
อาการจากนั้นก็มาพักที่ห้องพักเราปกติจนกระทั่งคุณหมอบอกภรรยาผมกับมาบอกผมว่า ผ่าตัดแล้ว ปรากฏว่าไอ้มะเร็งเก้าเซนนั้นเนี่ย เขาหาไม่เจอ หาไม่หา
เอาแล้วตัดอะไรออกไปฮะ
หาไม่เจอ บอกว่าดูหมดทั้งลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไปตรวจดูตับดูม้ามดูต่างๆหมดปรากฏว่าไม่เจอแต่ปรากฏว่าก็ได้ตัด ลำไส้ใหญ่ทิ้งไปประมาณประมาณสี่สิบเซนเนื่องจากว่าแต่ไม่ได้พบไม่ได้เป็นเนื้อมะเร็งมะเร็งร้ายมันหายไปแล้วนะตรงนั้น
อืมอืม
เป็นเพียงแต่ว่าผนังลำไส้เราเนี่ยมันเป็นเป็น
เป็นแผล
เป็นพุนๆอยู่นิดหน่อยประมาณนั้น
ตัดออกไปกี่เซนนะฮะ
สี่สิบเซนนะประมาณฟุตกว่าๆประมาณนั้น ประมาณฟุตเศษ
โอ้โห
เสร็จแล้วก็ ต้องคุณหมอยังต้องผ่ายาวผมผ่ายาวมากนะตั้งแต่ประมาณลิ้นปี่ถึงประมาณใต้สะดือเย็บเย็บประมาณสามสิบสองเข็มนะตอนนี้ผ่าตัดเสร็จใหม่ๆนั้นตอนนั้นน้ำหนักเหลือประมาณห้าสิบกิโล
ครับ โอ้โห
หนึ่งปีที่ผ่านมาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบห้าก็ถือว่า เป็นเป็นปกติแล้วปกติแล้ว
ปกติ อืม
นะครับ
ครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนุสิทธิ์ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียงสี่